ก็โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ผมนายบารอนก็อีกเช่นเคยนะครับ อะไรเมื่อกี้ไม่สู้กล้องทำไมวะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนปั๊มยาลุกไวนะครับผมใช้ได้ทั้งไม้ทั้งมีดเลยเนาะก็ง่ายๆนะครับ ใช้แค่ 3 ปุ่มนะครับปั๊มยาแล้วก็สไลด์แล้วก็ spacebar เนาะก็จะประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวผมสอนทำมาผมจะ test ให้ดูนะครับ โอ้ยยังหยอกหยอก มาเมื่อกี้ผมกดพลาดนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ทำง่ายนะครับ ก็ใช้แค่3ปุ่มอะ สไลด์กับปั๊มยาแล้วก็ spacebar มาอันดับแรกก็ต้องสไลด์ก่อนครับ แล้วก็ปั๊มยาแล้วก็ spacebar เนาะต้องทำให้ไวๆนะครับอ่ะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเราต้องฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ แรกๆมันจะยากๆนิดนึง แต่ถ้าใครทำช่ำแล้วคือโหดมากนะครับในแบบพวกแบบเดิมพันอะไรเงี้ย ไม่รู้ผมว่าเอานะไอ้พวกเดิมพันเนี่ยผมไม่เคยเดิมพันนะแต่มันเอาไว้แบบ เท่ดีนะครับ ผมทำไม่ค่อยได้นะ แต่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ได้ละประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะ ใส่แค่3ปุ่มนะครับผม ทำง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ ก็สามารถแบบนี้ได้เลย แล้วเราสามารถแบบไม่ต้องยืนหน้าบอทก็ได้นะครับ สามารถแบบวิ่ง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 แล้วเราก็ปั๊มยาได้ละ ได้ละประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะ สอนแค่นี้นะผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องด้วยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แบบคลิปเมื่อกี้เลย ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะ หรือว่า ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ